สวัสดีครับ และนี่คือเหตุการณ์สำคัญที่มีการเปลี่ยนแผนกลางอากาศ part ที่สองครับ ใครยังไม่ได้ชม part แรกก็อย่าลืมไปชมนะครับ เนื้อหาเข้มข้นฝุดๆ ซึ่ง part นี้ก็ข้นคลักไม่แพ้กัน โดยแต่ละเหตุการณ์จะมีเบื้องลึกเบื้องหลังยังไงเนี่ยไปว่ากันเลยดีฟา Brock Lesnar เจอกับ Seth Rollins ใน WrestleMania ครั้งที่ สามสิบห้า WrestleMania ครั้งที่ สามสิบห้า มีแมตช์คู่เอกที่เป็นประวัติศาสตร์เกิดขึ้นนะครับ เนื่องจากมันเป็นครั้งแรกเลย ที่คู่ปิดรายการเป็นการเจอกันของนักมวยปล้ำหญิง ที่ประกอบด้วย Charlotte Flair รอนด้าราวซี่และเบกกี้ลินช์ในแมตช์สามเส้า Winner Take All ชิงแชมป์หญิงของทั้ง RAW แล้วก็ SmackDown โดยนอกจากแมตช์สุดท้ายของรายการจะเป็นแมตช์ไฮไลท์ที่สร้างความฮือฮาแล้วนะครับ คู่แรกคู่เปิดซิงในโชว์วันนั้นก็มีความเบิ่มเบิ่มคือลือไม่น้อยไปกว่ากันเลยครับ เพราะมันคือแมตช์ชิงแชมป์ยูนิเวอร์แซลระหว่าง Brock Lesnar กับผู้ท้าชิงที่ได้สิทธิ์มาจากการเป็นผู้ชนะแมตช์รอยัลรัมเบิล สองพันสิบเก้า อย่าง Seth Rollins แผนเดิมที่ป๋าวินวางไว้ คือตั้งใจที่จะให้การเจอกันระหว่างบร็อกกับเซธเนี่ยเป็นแมตช์รองคู่เอกนะครับ แต่ทำไปทำมาแมตช์ชิงแชมป์ยูนิเวอร์แซลดันเกิดขึ้นเป็นคู่เปิดโชว์ซะงั้น โดยเหตุผลที่เป็นเช่นนั้นเดฟชิลลิงซึ่งเป็นอดีตทีมเขียนบทได้ออกมาเปิดเผยผ่านโซเชียลมีเดียนะครับ ว่าบร็อกเนี่ยเป็นคนที่โน้มน้าวให้ป๋าวินเปลี่ยนแผนในนาทีสุดท้าย สาเหตุก็เพื่อถ้าปล้ำเร็วเนี่ยตัวเองก็จะได้กลับบ้านไวนั่นเองครับ แต่เรื่องนี้ต้องฟังหูไว้ สิบห้า หูนะครับ เมื่อเซธที่ไปพูดคุยกับ Stone Cold Steve Austin ในรายการ Broken Skull Session ได้แชร์เรื่องราวในมุมที่ต่างออกไป โดยเซธเล่าว่าบร็อกเป็นคนบอกว่าถ้าแมตช์นี้เกิดขึ้นก่อนแมตช์คู่เอกเนี่ยก็จะส่งผลเสียต่อทั้งสองแมตช์บร็อกเลยบอกให้ป๋าวินเปลี่ยนลำดับแมตช์ในโชว์ซะ ซึ่งทีแรกก็ไม่ได้รับอนุญาตนะครับ จนกระทั่งชั่วโมงสุดท้ายก่อนที่โชว์จะเริ่มนั่นแหละครับ Sasha Banks เจอกับ Charlotte Flair ในแมตช์ Hell in a Cell สองพันสิบหก ก่อนที่ Charlotte Flair กับ Sasha Banks จะสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการเป็นนักมวยปล้ำหญิงที่ได้ขึ้นปล้ำเป็นคู่เอกปิดรายการของ WrestleMania คือครั้งที่ สามสิบห้า และ สามสิบเจ็ด ตามลำดับ ก่อนหน้านั้นคุณแม่กับ Sasha Banks เคยไฟกันเองในแมตช์ประวัติศาสตร์มาแล้วนะครับ นั่นคือการเจอกันเป็นแมตช์คู่เอกของศึก Hell in a Cell ภายใต้กติกาที่มีชื่อเดียวกันเมื่อปี สองพันสิบหก กลายเป็นนักมวยปล้ำหญิงสองคนแรกที่ได้ปล้ำกันในกติกานี้นะครับ การเจอกันในวันนั้นมีแชมป์หญิงฝั่ง RAW เป็นเดิมพันด้วยนะครับ โดยแมตช์ก็จบลงด้วยชัยชนะของคุณแม่ก็เลยกลายเป็นแชมป์หญิงคนใหม่ แต่ Wrestling Observer Newsletter รายงานว่านี่ไม่ใช่ตอนจบที่มีการเตรียมการเอาไว้ในทีแรกนะครับ เนื่องจากเดิมทีเนี่ยสมาคมตั้งใจที่จะให้ Sasha Banks ครองแชมป์ต่อไป แต่แล้วป๋าวินก็เปลี่ยนใจนั่นแหละครับ โดยเกิดขึ้นก่อนที่โชว์จะเริ่มหนึ่งวัน ซึ่งมีแค่คนใกล้ชิดของป๋าแค่ไม่กี่คนเท่านั้นนะครับที่ทราบถึงแผนการใหม่อันนี้เนี่ย นั่นทำให้ในการประชุมของฝ่าย production ช่วงคืนวันเสาร์เนี่ยจึงมีการบอกตอนจบของแมตช์อย่างหนึ่ง แต่พอถึงวันงานเนี่ยก็มีการเปิดเผยตอนจบที่แท้จริงอีกแบบหนึ่งให้ได้ทราบกัน นอกจากนี้นะครับ คุณพ่อของคุณแม่ชาร์ลอตอย่างริกแฟลร์ก็เคยออกมาเปิดเผยผ่าน Burst Open Radio ด้วยนะครับ ว่า WWE เนี่ยได้ตัด spot ที่ต้องเกิดขึ้นในแมตช์ไป สอง อัน เนื่องจากเกรงว่า Sasha Banks จะได้รับบาดเจ็บ โดยหนึ่งในนั้นก็เกี่ยวกับการใช้ท่า moonsault นะครับ Chris Jericho คว้าแชมป์ Undisputed ถ้าเกิดว่ามีใครสักคนสามารถชนะทั้ง The Rock และ Stone Cold Steve Austin สองสุดยอดนักมวยปล้ำได้ในคืนเดียวกัน ก็ไม่แปลกนะครับ ที่จะเอาเรื่องนี้ไปโม้ยันลูกบวช ซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ Chris Jericho นักมวยปล้ำที่เป็นแชมป์ Undisputed คนแรกในประวัติศาสตร์ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในศึกเวนเจียน สองพันหนึ่ง เริ่มจากการที่พี่โก้ชนะ The Rock คว้าแชมป์ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู มาได้นะครับ จากนั้นก็มาชนะ Stone Cold คว้าแชมป์ WWE มาได้อีกเส้นหนึ่ง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความตั้งใจเดิมของปาวินนะครับ โดยระหว่างการพูดคุยกับคริสแวนฟรีด เคิร์ตแองเกิลเผยว่าทีแรกเนี่ยปาวินเลือกที่จะให้ตัวเองเป็นแชมป์ Undisputed โดยป๋าก็ได้โทรมาบอกเรื่องนี้กับหลวงพี่ประมาณ สอง สัปดาห์ก่อนที่ศึกใหญ่จะเริ่มขึ้น แต่ขณะที่เหลือเพียง ห้า วันก็จะถึงศึกเวนเจียนเนี่ยป๋าก็เปลี่ยนใจนั่นแหละครับ โดยบอกหลวงพี่ว่าพี่โก้จะได้ตำแหน่งนั้นไป ระหว่างการให้สัมภาษณ์กับ Inside the Rope พี่โก้ยอมรับว่าไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน จนกระทั่งในวันงานนั่นแหละครับ ตอนนั้นพี่โก้กำลังง่วนอยู่กับเรื่องของตัวเอง แล้วก็กินข้าวอยู่ที่ห้องอาหาร จากนั้นป๋าวินก็เดินมาพร้อมเดียนเทเกอร์เพื่อบอกเรื่องนี้นะครับ พร้อมหยอกพี่โก้ไปด้วยว่าคราวนี้บริษัทถึงคราวล่มจมแน่นอน เนื่องจากป๋าตัดสินใจยกตำแหน่งแชมป์โลกให้พี่โก้นะครับ Shinsuke Nakamura ชนะจอห์นซีนาแบบขาวสะอาด ย้อนกลับไปในสมัยที่ยังขึ้นปล้ำแบบ full-time มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ที่นักมวยปล้ำสักคนหนึ่งจะมาจับกดเอาชนะจอห์นซีนาไปได้เนี่ยยิ่งถ้าชนะ clean ก็ยิ่งพบเห็นได้ยากเข้าไปใหญ่ โดยหนึ่งในเหตุการณ์ที่ซีนาแพ้แบบแพ้จริงๆเนี่ยก็คือใน SmackDown เมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งคนที่จับกดเอาชนะซีนาในวันนั้นไปได้เนี่ยก็คือ Shinsuke Nakamura เนี่ยแหละครับ วันนั้นซีนากับน้าเมาเจอกันแบบตัวต่อตัวนะครับ เพื่อหาผู้ชนะไปชิงแชมป์ WWE ในศึก Summer Slam กับเจ้าของแชมป์ที่โคตรจะแข็งแกร่งอย่างจินเดอร์มาฮาว ซึ่งก็อย่างที่บอกไปว่าแมตช์นี้เนี่ยน้าเมาชนะซีนาไปได้แบบขาวสะอาดสุดๆ ชนิดที่ไม่มีตัวจุนจ้านเข้ามาป่วนแมตช์ โดยเรื่องนี้ Wrestling Observer Newsletter รายงานว่าแผนการแต่ดั้งเดิมเนี่ยสมาคมจะให้แบรอนคอร์บินออกมายุ่งวุ่นวาย จนทำให้ซีนาแพ้แล้วก็ชวดสิทธิ์ชิงแชมป์ แต่ก็เหมือนหลายข้อที่ผ่านมานั่นแหละครับ มีการเปลี่ยนแผนในนาทีสุดท้าย โดยแฟนๆก็จับโบ๊ะเรื่องนี้ได้เต็มๆ เมื่อทีมงานดันปล่อยไก่ตัวเท่าบ้าน เพราะดันลงผลการปล้ำในเว็บไซต์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ดอท คอม ว่ามีการป่วนแมตช์โดยแบรอนคอร์บิน ทั้งที่จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรแบบนั้นเกิดขึ้นในทีวีสักหน่อย สุดท้ายจากเดิมที่จะต้องออกมาระหว่างแมตช์แบรอนคอร์บินก็เลยออกมาเล่นงานน้ำเมาหลังจากที่แมตช์จบลงไปแล้วนะครับ โดยพระเอกคนดีอย่างซีน่าก็เข้ามาช่วยชีวิตน้ำเมาไว้ โดยการเล่นงานแบรอนคอร์บินกับโต๊ะผู้บรรยายจนหมอบกระแตตุ๋ย Brock Lesnar คว้าแชมป์ WWE ในศึก Day One ศึก Day One คือศึกใหญ่ที่มีขึ้นเพื่อฉลองวันขึ้นปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ โดยหนึ่งในแมตช์ที่มีการโปรโมทเอาไว้เรียบร้อยว่าจะเกิดขึ้นแน่นอน แถมเป็นแมตช์ไฮไลท์ของรายการด้วย ก็คือการเจอกันระหว่างคู่รักคู่แค้นอย่าง Brock Lesnar กับโรมันเรนแบบมีแชมป์ Universal เป็นเดิมพัน แต่ปรากฏว่าโควิด สิบเก้า ก็ทำเอาผู้ท้าชิงอย่างบร็อกถึงกับเหม่อเลยล่ะครับ เมื่อเจ้าของแชมป์ Universal อย่างโรมัน ดันแยงจมูกแล้วขึ้นสองขีด เลยต้องถอนตัวไปขึ้นปล้ำไม่ได้ แต่คนมันแบกเป้ขึ้นรถทัวร์เดินทางมาจนถึงสนามแล้วเนี่ย จะให้มานั่งตาลอยดูชาวบ้านขึ้นปล้ำก็ใช่ที่ ทีมงานที่น่าจะรู้สึกเห็นใจ ก็เลยแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าด้วยการให้บร็อกเนี่ย ที่กำลังนั่งว่างๆนะครับ เข้าไปแจมกับแมตช์ชิงแชมป์ WWE มันซะเลย ทำให้จากเดิมที่แมตช์นี้เป็นแมตช์สี่เส้าเนี่ย ก็เลยถูกเปลี่ยนเป็นห้าเส้า โดยนักมวยปล้ำสี่คนเดิมของแมตช์นี้ประกอบด้วยบิ๊กอี Seth Rollins เควินโอเว่นและบ๊อบบี้แลชลีย์ ตามรายงานของเดฟเมลเซอร์บอกไว้นะครับว่าถ้าแมตช์ชิงแชมป์ Universal ไม่มีอันเป็นไปเนี่ยเซธก็จะเป็นผู้ชนะแมตช์สี่เส้าทำให้กลายเป็นแชมป์ WWE คนใหม่ แต่พอมีการเปลี่ยนแผนแล้วบร็อกเข้ามาแจมด้วยเนี่ยบิ๊กอีเลยต้องเสียแชมป์ให้บร็อกไปนั่นแหละครับ นอกจากนี้นะครับแต่เดฟยังบอกด้วยว่าแมตช์ชิงแชมป์ Universal ระหว่างบร็อกกับโรมันในศึก Day One เนี่ยนะครับ ถูกใช้เพื่อปูทางไปสู่การ fight กันของทั้งสองคนใน WrestleMania ครั้งที่ สามสิบแปด นั่นเองครับ ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางไว้ การเจอกันระหว่างบร็อกกับโรมันใน WrestleMania ครั้งที่ สามสิบแปด เนี่ยก็จะเป็นแค่แมตช์ชิงแชมป์ Universal เท่านั้นนะครับ ไม่ใช่แมตช์รวมแชมป์ตามที่ได้เห็นกันไป ส่วนแมตช์ชิงแชมป์ WWE เนี่ยก็จะเป็นการเจอกันของนักมวยปล้ำคนใดก็ได้ แต่พอแผนเปลี่ยนโรมันก็เลยกลายเป็นแชมป์ WWE Undisputed Universal แล้วก็ครองแชมป์เอาไว้แบบยาวนานจนถึง WrestleMania ครั้งที่ สี่สิบ นั่นแหละครับ และนี่คือเหตุการณ์สำคัญที่มีการเปลี่ยนแผนกลางอากาศ part ที่สองครับ มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ ครบถ้วนเรียบร้อยทั้งสอง part นะครับ คิดเห็นยังไงกับการเปลี่ยนแผนต่างๆเนี่ย คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ